สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลเต็งที่เด็ดบอล 3 คู่ ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2563 โดยเซียนบอลเต็ง 99 แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้เซียนบอลเต็ง 99 ด้วยนะครับ คู่แรกของวันนี้ สปาร์ตัก ตัมบอฟ พบกับ คียา โซเวียตอฟ เวลา 5 ทุ่มครึ่ง คู่ที่ 2 คูริโก ยูนิโด พบกับยูเนียนลาคาเลล่า เวลา ตี 2:45 และคู่ที่ 3 กูเซเตอร์ซิตี้ พบกับคิงลิน เวลา 6 โมงเช้า คู่แรกของวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสปาร์ตัก ตัมบอฟ พบกับคินยาโซเวียตอฟ ในรายการรัสเซียพรีเมียร์ลีก เปิดราคามาที่สปาร์ตัก ตัมบอฟ ต่อเสมอ ผลงานการเล่นทั้งสองทีม ด้านเจ้าบ้าน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 2 เกม เสมอ 1 เกม แพ้ 2 เกม โดยนัดที่ผ่านมานั้น บุกไปแพ้ในบ้านของดินาโมมอสโก ไป 1-0 ฟอร์มตอนนี้ของเจ้าบ้านดูเหมือนจะ drop ลงไปเรื่อยๆ เพราะ 3 นัดที่ผ่านมาไร้ชัยชนะหมด แต่เกมนี้เล่นในบ้าน ฟอร์มน่าจะไม่ธรรมดา แต่เกมนอกบ้านเละไม่เป็นท่า ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคียาโซเวียตอฟ ผลงาน 5 เกมล่าสุด ชนะ 2 เกม เสมอ 1 เกม แพ้ 1 เกม นัดล่าสุดบุกไปชนะลูบินคาซาน 0-1 ดูจากสถิติแล้ว คียาโซเวียตอฟทำผลงานในบ้านได้ดีมาก แต่นัดนี้ต้องไปเยือนในถิ่นของสตาร์ตัก ตัมบอฟ คงไม่มีหวั่นใจอะไร เพราะฟอร์มนัดที่เคยเจอกันมา 5 เกมล่าสุด สตาร์ตัก ตัมบอฟ ชนะทีมเยือนได้เพียงแค่ 1 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 3 นัด ดูยังไงทีมเยือนก็เหนือกว่า ฟันธง คียาโซเวียตอฟ เก็บชัยกลับบ้านได้ ส่วนราคาสูงต่ำ เปิดมาที่ 2 ลูก ใส่สูงไป สกอร์รวมน่าจะ 1-2 คู่ถัดไป เปิดศึกดวลกันในรายการชิลีพรีเมียร์ลีก ระหว่างคูริโกยูนิโด พบกับยูเนียนลาคาเลล่า เป็นทางยูนิโดต่อเสมอควบครึ่งลูก ผลงาน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีม เจ้าบ้านอย่างคูริโกยูนิโด ชนะ 4 เกม เสมอ 1 เกม และไร้พ่ายทั้ง 5 นัดรวด นัดล่าสุด บุกไปเสมอกับแอลโตฟากัสตา 0-0 ผลงานตอนนี้ถือว่ากำลังมาแรง แถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วย สบายๆในนัดนี้ ส่วนทีมเยือนอย่างยูเนียนลาคาเลล่า ผลงานไม่ธรรมดาเช่นกัน 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 3 เกม เสมอ 2 เกม และไร้พ่ายเหมือนเจ้าบ้านเลย ส่วนเกมที่ผ่านมา เปิดบ้านชนะคอมมูโบยูนิโด 2-0 ฟอร์มไม่ใช่เล่นๆสำหรับทีมเยือน แต่เกมนี้ต้องเจอคูริโกยูนิโดน่าจะยากพอสมควร เพราะสถิติการพบกันมาเจ้าบ้านชนะ 3 เกม เสมอ 1 เกม แพ้ 1 เกม ดูยังไงเกมนี้เจ้าบ้านก็เหนือกว่า แถมเล่นในบ้านด้วย ฟันธงว่ายูนิโดเก็บชัยในบ้านได้ ส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง เกมนี้ใส่ต่ำ สกอร์รวมน่าจะ 2-0 คู่สุดท้ายของวันนี้กูเซสเตอร์ซิตี้เปิดศึกกับคิงลิน ในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนืออังกฤษ ราคาต่อรองคิงลินต่อครึ่งลูกควบ 1 ลูก มาส่องผลงานของทั้งคู่กันก่อนครับ 5 เกมที่ผ่านมากูเซสเตอร์ซิตี้ชนะได้เพียงแค่ 1 เกม ที่เหลือแพ้หมด ล่าสุดเป็นเกมแรกที่ชนะ ได้เปิดบ้านเฉือนชัยกับแบดฟอร์ดปาร์คอเวนไป 2-1 ผลงานในตอนนี้ drop ลงไปมาก เกมเยือนเกมในบ้านผลงานไม่ต่างกัน เกมนี้มีหวั่นใจแน่นอน ส่วนทีมคิงลิน ผลงานตอนนี้พอใช้ได้ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมา ชนะ 2 เกม เสมอ 0 เกม แพ้ 3 เกม นัดล่าสุดบุกไปแพ้กับเชสเตอร์ FC 3-2 และนัดนี้ต้องบุกไปเยือนถิ่นของกูเชสเตอร์ซิตี้ทั้งคู่เคยเจอกันมาเพียงแค่ 1 นัด ผลงานที่ออกมาทำได้เพียงเสมอกันไป คงต้องวัดกันที่ผลงานในลีกแบบจริงจัง แน่นอนว่าทีมเยือนเด่นกว่าในเกมนี้ ฟันธงคิงลินพากินเต็ม ส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ใส่สูงเลยครับ สกอร์รวมน่าจะมา 1-3 นี่คือ 3 คู่บอลเต็งที่เรามาวิเคราะห์ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ